อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับขึ้นชื่อว่าเป็น อำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลายนะครับอย่างเช่นหมู่บ้านไฮตากแลนด์แห่งนี้นะครับ นะเป็นหมู่บ้านที่มีธรรมชาติที่สวยงามวิวทิวทัศน์สามร้อยหกสิบองศาบรรยากาศเย็นตลอดทั้งปี แต่ในอีกมุมหนึ่งของอำเภอภูเรือนะครับยังมีคนจำนวนหนึ่งที่ทำงานหนักพร้อมผลักดันลูกๆนะครับให้ก้าวไปสู่เส้นทางนักเตะอาชีพอย่างที่ตัวเองหวังครับ
อำเภอภูเรือจังหวัดเลยมีการพัฒนาฟุตบอลในระดับเยาวชนจากสองอะคาเดมี่นั่นก็คือภูเรือ เอฟ ซี และเฉลิมวุฒิ เอฟ ดี ซี ภูเรือ ภูเรือ เอฟ ซี ภายใต้การฝึกซ้อมของโค้ชเบิร์ตปรัชญาสิทธิที่ยังคงยึดแนวทางเดิมนะครับ คือพัฒนาเด็กช่วงอายุระหว่าง เก้าถึงสิบสอง ปีไปสู่ความเป็นเลิศโดยเน้นพื้นฐานที่สามารถต่อยอดได้ แนวทางของโค้ชเบิร์ตนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากจากผลลัพธ์ปีล่าสุดน้องปุ๊บปั๊บกิติพัฒน์สุวรรณชาติลูกศิษย์คนปัจจุบันนะครับสามารถคัดติดโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนทุนเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถือเป็นความภาคภูมิใจของภูเรือ เอฟ ซี ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ปกครองทุกคนล่ะครับ
ก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ต่อจากรอบที่แล้วนะครับ ก็เด็ก มีความกระตือรือร้นในการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีขึ้น แล้วมีความสามารถที่ไปคัดติดทีมโรงเรียนต่างๆได้นะครับ ก็อย่างเช่น ผู้ปั๊บหมายเลขสิบห้านี่ก็ไปติด โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับผมครับผม แล้วส่วน ภาพรวมโดยทีมนะครับ ก็ล่าสุดก็ไปแข่งรายการฟุตบอล อายุไม่เกินสิบสองปี รุ่น รุ่นสิบสองปี ฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับ ก็ได้แชมป์ฟุตบอลอบจเลยครับครั้งที่หนึ่งครับผม
อีกหนึ่งอะคาเดมี่ที่กำลังขับเคลื่อนพัฒนาฟุตบอลเยาวชนของภูเรือนั่นก็คือเฉลิมวุฒิ เอฟ ดี ซี ภูเรือนะครับถึงแม้จะเปิดสอนได้ไม่นานแต่มีเยาวชนสนใจมาฝึกฝีเท้าจำนวนมากมีตั้งแต่อายุหกขวบไปจนถึงสิบแปดปีทั้งชายและหญิงโดยมีโค้ชแจ็คนรงค์ฤทธิ์วรรณทองสุขเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนและมีตำนานนักเตะทีมชาติไทยอย่างโค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลเป็นที่ปรึกษานะครับบางครั้งโค้ชหนุ่ยลงมาฝึกซ้อมเยาวชนด้วยตัวเองถือเป็นประโยชน์และเป็นความโชคดีของน้องๆทุกคนล่ะครับ
แนวทางการฝึกซ้อมของทีมเรานะครับ ก็จะเน้นให้ทุกคนได้ เข้าถึงการเล่นฟุตบอลนะครับ อย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ โดยที่เน้นที่ทักษะ ทัศนคติในการเล่น การให้เกียรติคู่ต่อสู้ ผู้แข่งขัน กรรมการหรือว่าผู้ปกครองฝั่งตรงข้าม เราจะเน้นเรื่องวินัยเป็นหลักนะครับ เด็กเราจะไม่มีการให้เถียงกรรมการ เพราะว่าเราจะสอนตลอดว่าเราเป็นผู้เล่น เรามีหน้าที่เล่น เราไม่ผู้ตัดสินการตัดสินเป็นของกรรมการ เขาจะทำถูกทำผิดก็เป็นเรื่องของเขา เราจะเน้นเรื่องพวกนี้เป็นหลักครับ เพื่อเรา คอนเซปต์ของเราคือเราไม่อยากไม่ได้อยากสร้างนักฟุตบอลที่เก่ง เราอยากสร้างนักฟุตบอลที่ดีครับ โค้ชหนุ่ยก็เป็นที่ปรึกษานะครับ ก็ให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็แกจะให้คำปรึกษาทั้งเรื่องวิธีการ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ของแกเนี่ยเป็นคนอธิบาย แล้วก็เข้ามาดู การสอนบ้างเวลาที่แกแวะเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีทีมทีมงานของแกมาด้วยลูกชายแกจะมาช่วยดูช่วยซ้อม ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศให้เด็กๆได้ซ้อมครับ
คุณผู้ชมครับทั้งสองอะคาเดมี่ไม่ใช่คู่แข่งกันนะครับไม่มีมาตรวัดว่าใครสอนดีกว่ากันแต่ทั้งสองอะคาเดมี่มีหัวใจเดียวกันคือการพัฒนาเยาวชนภูเรือให้ไปสู่จุดหมายเพราะน้องๆเหล่านี้คือลูกหลานของภูเรือที่รอวันเจิดจรัสบนเส้นทางลูกหนังพร้อมทั้งสร้างชื่อเสียงให้กับภูเรือในอนาคตล่ะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพรวมของการพัฒนาฟุตบอลในระดับรากหญ้าของอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับเชื่อว่าในอนาคตน้องๆเหล่านี้จะเติบโตไปเป็น นักฟุตบอลที่ดีในเส้นทางอาชีพนี้และมีโอกาสที่หนึ่งในน้องๆกลุ่มนี้ จะไปเป็นทีมชาติไทยในอนาคตเพราะรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนนี่คือรากหญ้า
อ่ะในอดีตก็มีนักฟุตบอลจากเลยเนี่ยไประดับเยาวชนโลกหนึ่งคนนะคุณต๋อมทองดีถ้าผมนึกได้นะซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้
อืมอา ค่ะ อืม
นะครับในเยาวชน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกที่อียิปต์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นู่นเลยนะอ่ะก็เป็นกำลังใจกับน้องๆในการฝึกกีฬาในทุกชนิดกีฬาที่รากหญ้ากีฬาไทยไปทำสกู๊ปให้ติดตามกันครับ
ค่ะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในอนาคตอาจจะได้เห็นผลงานของน้องๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะจากรากหญ้ากีฬาไทยที่พวกเราช่วยจุดประกายนั่นเองค่ะ
อืม ครับ
กลับไปที่จังหวัดชลบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับผลงานของทีมฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยเมื่อวานนี้โอ้โหลุ้นกันน่าดูค่ะเพราะพวกเขาเนี่ยยอมรับว่าสมาธิหลุดจากการตัดสินของกรรมการนะคะแต่ว่าก็ยังควบคุมอารมณ์จนสามารถกลับมาเอาชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ตามเป้าหมายไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
หลังเกมบีบหัวใจฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยขึ้นนำห่างคูเวตสามประตูต่อศูนย์ก่อนจะมาเสียสามลูกรวดในพีเรียดที่สามจบเกมเสมอกันไปสามประตูต่อสามก่อนที่ทีมไทยจะมาได้ประตูชัยสี่ต่อสามในช่วงต่อเวลาพิเศษผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี Beach Soccer Asian Cup ในฐานะแชมป์ของกลุ่ม เอ ด้วยการมีแปดคะแนนจากการชนะรวดสามนัดได้เป็นครั้งแรก โค้ชเอกเศรษฐกรชัยชื่นตาหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยตำหนิการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินแต่ชื่นชมลูกทีมควบคุมอารมณ์ได้ดีจนสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ภาพรวมเกมนี้ถือว่าเด็กทำได้ดีนะครับเด็กทำได้ดีและได้ดีมากๆแล้วก็เด็กคุมอารมณ์ได้ดีสามลูกแรกเนี่ยที่เราที่เราได้นะครับเป็นจากการเข้าทำของเราแล้วก็สามลูกที่เสียเนี่ย ผมมองว่าเด็กทำได้ดีข้อผิดพลาดเกิดจาก จากจากกรรมการเองนะครับลูกแรกเนี่ยที่เราโดนยิงไกลเพราะว่ากองหน้าเขาเนี่ยมามาพิษตัวเลยโดนตัวสุริยานะครับมาบังตัวซึ่งเขาเขาขยับออกไปเอาบอลไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันมันก็ควรน่าจะได้ฟาวล์ลูกจุดโทษกับลูกฟาวล์เนี่ยซึ่งมัน มันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าน้องเจ๊กเนี่ยจังหวะบอลเขาตั้งแล้วไม่ฟูซึ่งน้องเนี่ยต่อจะบล็อกอยู่แล้วแต่ว่าเห็นบอลมันเฉียงเข้าไปแล้วมันไม่ฟูแล้วน้องวิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยมันมันซึ่งปกติอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ขึ้นตีเองซึ่งตีเนี่ยลูกนี้เขาต้องแดงด้วยนะครับกลายเป็นเรามาเสียจุดโทษซึ่งเป็นโมเมนตัมที่ไม่ดีต่อเวลาสาม สามนาทีเนี่ยเราบอกเด็กแล้วว่าใช้ทุกดักเล่นสำคัญคือแมตช์นี้ไม่ใช่แมตช์หน้าแมตช์นี้ใส่ให้หมดแล้วเดี๋ยวแมตช์หน้าค่อยว่ากันนะครับแล้วน้องๆก็ลงไปทำได้ช่วงนาทีสุดท้ายนะครับวันนี้ต้องขอชื่นชมนักกีฬาทั้งทีมนะครับแล้วก็แฟนบอลนะครับของคุณต้าแล้วก็ประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับที่มาช่วยให้กำลังใจวันนี้กำลังใจส่วนหนึ่งมาจากในสนามทั้งนั้นนะครับทำให้นักกีฬาเรามีกำลังใจแล้วก็เล่นผลงานออกมาดีครับผม
ทางด้านสุริยาบริเดชผู้รักษาประตูที่ยิงไกลสุดสวยเป็นประตูชัยให้กับทีมไทยและคว้ารางวัล Man of the Match บอกว่าพีเรียดแรกทีมไทยทำได้ตามแผนแต่มาเสียสมาธิซึ่งต้องปรับปรุงกันต่อไปส่วนจังหวะซัดประตูชัยเป็นลูกซ้อมที่พยายามหาโอกาสยิงมาโดยตลอด
ใน period แรกเราทำได้ดีมากๆเลยครับ มาตามที่เราเตรียมกันมาเลยว่าเราต้องการจะ control เกมทุกอย่างให้เป็นของเราทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรามาได้ประตูที่ที่เราต้องการแล้วก็ต่อต่อต่อกันไปสามลูกเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ period แรกคือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างคือมันลงตัวหมดเลยครับ มันดีมากๆเลยครับ แต่พอเริ่มมา period สองก็เหมือนรู้สึกว่าเราจะผ่อนผ่อนคลายเกินไปอะไรประมาณนี้ก็เลยแล้วก็หลุดโฟกัสเรื่อง การตัดสินนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ คือ ผมพยายามจะ ทำประตูให้ได้ตั้งแต่รอบแรกเพราะครั้งก่อนผมเคยทำได้เลยครับก็มันก็เป็นเรื่องที่กดดันผมอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ซึ่งลูกนี้ก็เป็นแท็กติกละกันครับที่เราซ้อมมาแล้วว่ากลับมางั้นแล้วก็ลูกนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร เวลามันเหลือยี่สิบแล้วมั้งหรืออะไรแหละก็เตะวัดเข้าไป ก็กลายเป็นเข้าข้อพอดีเลยก็ เป็นโชคแล้วกันครับ แล้วก็เป็น ได้ปลดล็อกตัวผมเองด้วยครับที่จะมั่นใจที่จะยิงในนัดต่อๆไป เพื่อช่วยทีม เรามีเป้าหมายเหมือนกันคือ เราจะเล่นครบทุกวันให้ได้ครับ ผมจะเล่นจนครบทุกวันจนวันที่สามสิบครับ ส่วนได้ตั๋วใบที่สามนั้นได้ไม่ได้ผมไม่รู้แต่ผมจะเล่นทุกวันครับ ผมจะทำเพื่อทีมครับผม
สำหรับฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยจะหยุดพักการแข่งขันหนึ่งวันและกลับมาลงสนามอีกครั้งในรอบแปดทีมสุดท้ายพบกับซาอุดิอาระเบียในวันพรุ่งนี้ที่จอมเทียนบีชอารีนาเมืองพัทยาโดยการเจอกันครั้งล่าสุดแข้งชายหาดไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียมาในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อสองปีที่แล้วเอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพนิติพันธ์สมบูรณ์รายงานจากจังหวัดชลบุรีครับ